พี่น้องชาวอปพรเทศบาลเมืองท่าบ่อก็ได้จัดกิจกรรมวันอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนหรืออปพร สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ร่วมมาเป็นประโยชน์ทำความสะอาดพื้นที่ต่างๆในเขตวัดธรรมคุณครับ ที่วัดธรรมคุณเขตเทศบาลเมืองท่าบ่ออำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายนายบุญเหลืออิสิประธานอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนหรืออปพรเทศบาลเมืองท่าบ่อนายพรชัยพรพิรุณโรจน์สมาชิกสภาเทศบาลเมืองท่าบ่อ ได้นำทีมสมาชิกอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนเทศบาลเมืองท่าบ่อร่วมกิจกรรมสาธารณประโยชน์เนื่องในวันอปพรประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด พร้อมเจ้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองท่าบ่อเข้าร่วมกิจกรรมสาธารณประโยชน์โดยทำการตกแต่งกิ่งไม้ทำความสะอาดล้างน้ำตั้งแต่บริเวณลานวัดธรรมคุณและอุโบสถของวัดทั้งหมด ทั้งนี้เพื่อเชิดชูความสำคัญของอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนให้ปรากฏแก่ประชาชนทั่วไปอันจะเป็นเครื่องเตือนใจให้เจ้าที่ผู้ที่เกี่ยวข้อง อาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนรวมทั้งประชาชนได้สำนึกถึงความเสียสละความสมานฉันท์ความรักความผูกพันความสามัคคีความรับผิดชอบต่อสังคมในการปฏิบัติงานป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนเพื่อประเทศชาติต่อไปครับ